สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story นะคะ
MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้ได้เลิก
ก็ได้เลิกสักที <laughs>
ที่ได้เลิกเพราะว่าเราเพิ่งได้ป้ายมาไง
ใช่
ไอเดียของพี่คืออยากได้เสื้อที่มีเป็นรูปป้าย ติดด้านในแต่เราว่าป้ายเราเพิ่งมาก่อน
ค่ะ เกริ่นก่อน คือวันนี้นะคะ เมย์กับพี่เหน่งเนี่ยมา เรียกว่ามาสั่งเสื้อเพื่อที่จะขายให้กับพี่ๆ FC นะคะ
FC นาคาบุรีนะครับ
ใช่ ก็คือมาคุยเรื่องสีเสื้อแบบเสื้อกับพี่เจ้าของร้านจริงๆอ่ะ คุยเรื่องเสื้อไว้นานมากแล้ว แต่ก็ได้บอกพี่ที่เขาทำว่าเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวรอดูอะไรหลายๆอย่างก่อน แล้วก็ดูลายเสื้อก่อนด้วย ว่าจะเอาแบบไหนดีอย่างเงี้ย คือวันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะเอาลายประมาณไหนนะคะ จะมีทั้งหมด3ลายด้วยกัน อันนี้คือเป็นการเขียนวาดคร่าวๆนะคะ
ลายที่หนึ่ง เขียนแบบ brief สั้นๆนะครับผม นิดเดียว
ก็จะเป็นเสื้อที่ มีลายคำว่านาคาบุรี ภาษาไทยข้างบน ภาษาอังกฤษข้างล่างนะคะ ลายนี้จะมีสีดำกับสี เขาเรียกว่าแดง แต่ไม่ใช่ เป็นโทนแดงที่ เข้ากันกับลายสีลายอยู่ค่ะ เพราะว่าลายคำว่านาคาบุรีจะเป็นสีเหลืองทอง ทีนี้ว่าอีกลายหนึ่งจะเป็นเสื้อสีขาว ซึ่งจะเป็นรูปของ
ป้ายที่เรา ได้มา
ป้ายของนาคาบุรีที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเมย์จะเอาให้ดู สีขาวตัวเนี้ยค่ะ เสื้อสีขาวตัวเนี้ย จะเป็นลายอย่างนี้เลย เสื้อขาว ตัวอักษรเหลืองทอง ขอบเหลืองทอง แล้วก็ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๊บเข้าไปในเสื้อเลย เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วน แบบที่3นะคะ จะเป็นแบบนี้
อันนี้เรายังไม่เคยเปิดเผยเลยเหรอ
ยังไม่เคยนะ
หรอ
จะเป็นคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของข้างบนจะเป็นคำว่านาคาบุรี
ตำแหน่ง
ภูไทยสวัสดีจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็สีเสื้อจะเป็นสีขาว แล้วก็ลายต่างๆเนี่ย เดี๋ยวต้องให้พี่เขาทำกราฟิกอีกที อีกลายหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ภาพวาดนี่เป็นภาพวาดโดยศิลปินที่อยู่ที่นั่น
ใช่ เป็นศิลปินภูไทย
แต่ว่า ภูไทยแต่ผมเป็นคนเอา
ใช่
มารวมแล้วก็ออกแบบ layer ต่างๆตำแหน่งต่างๆนะครับ
ค่ะ คร่าวๆ เสื้อที่พี่เหน่งกับเมย์จะขายให้กับพี่ๆ FC นาคาบุรีนะคะ จะมีทั้งหมด3ลายด้วยกันค่ะ
อือฮึ
ซึ่งกว่าจะเสร็จน่าจะใช้เวลาประมาณ อาทิตย์กว่าอยู่ค่ะ
แต่มีเสื้อที่เป็นแบบ ที่ไม่ใช่ ลายวาดตรงนั้นอ่ะวันที่9นี่ก็น่าจะเสร็จแล้ว
ใช่ใช่เสื้อที่เป็นลายธรรมดาว่านาคาบุรีอะค่ะ ประมาณวันที่9จะเสร็จแล้ว แต่ว่าก็คือ มันเริ่มจากตอนแรกเนี่ยที่ยังไม่ทำเสื้อเนาะก็ปล่อยปล่อยมาเรื่อยๆจนเมย์บอกพี่เหน่งว่าพี่เหน่งหนูอ่ะอยากใส่เสื้อนาคาบุรีไว้ซ้อมรำกับน้องมุกยังไงซักก็ต้องมาทำให้หนูก่อนอย่างละ2ตัวก็ได้เพราะว่าจะเอาไปซ้อมรำเพลงขององค์พญานาคแล้วนะเพราะว่าครูฝน
อืม ทั้งสี่พระองค์
ใช่ครูฝนน่ะส่งคลิปการสอนรำของเพลง ของ พญาสัตตนาคราชมาแล้วใช่
ส่งมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
ซึ่งวันนี้เมย์ต้องซ้อมแล้วก็ทำการบ้านส่งครูฝนเราก็อยากมีเสื้อนาคาบุรีสำหรับไว้ใช้ใส่ซ้อมรำเนาะแต่ก็ไม่สามารถได้วันนี้นะคะต้องจะได้อีกทีประมาณวันที่9
วันที่9ก็ถือว่าเร็วนะเร็วเร็วอยู่
ใช่ เฉพาะลายธรรมดาเนาะ
วันนี้ก็เฉพาะลายธรรมดาสกรีน
ใช่
แล้วก็ส่วนที่เป็นกราฟิกเป็นตัวการ์ตูนก็น่าจะอีกต้องรอดูกราฟิกก่อน
ค่ะ ก็จะอัปเดต
โอเค
เรื่องเสื้อให้พี่ FC ได้ดูเรื่อยๆนะคะ
ก็จะได้เห็นเราใส่ชุด เสื้อนาคาบุรีในการซ้อมรำ
ใช่ค่ะเพราะว่าป้ายเรามาแล้วเมื่อวาน
ก็พี่ก็รอป้ายนี่แหละอยากได้ป้ายเสร็จแล้วก็เอาป้ายเนี่ยมาทำกราฟิกเป็นเสื้อไง
อืม
<laughs> ตัวอย่าง
ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราก็เข้ามาที่วานอน
ค่ะ
โอเคประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับก็ สวัสดีครับขอเพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนึงนะครับผม ตรง เกี่ยวกับเรื่องลาย ของเสื้อ นาคาบุรีนะครับผมที่เมย์ได้ นำเสนอไปแล้วก็เราก็ได้ไป ทำลายเสื้อสกรีน ให้ FC นะครับเผื่อมีใคร สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ แต่จะมีบางท่านนะครับที่ อาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเราถึงได้ออกแบบเป็นลาย นางรำ แล้วก็มีพานบายศรีอยู่ข้างๆนะครับ ลายนางรำเนี่ยเกิดมาจากเนื่องจากว่า โดย ทุกวันเนี่ยที่เราอยู่ที่นั่นเนี่ยความเป็นนางรำของเราเนี่ยคือการที่เรารำถวายพ่อปู่แทบจะทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นภาพที่ ศิลปินที่อยู่ที่นั่นในหมู่บ้านนะครับเป็นคนวาด ทุกเช้านะผมที่เราตื่นขึ้นมาก็จะมีกิจกรรมก็คือการรำถวายพ่อปู่ แล้วก็มีในแต่ละครั้ง ที่รำก็จะมีพานบายศรี ส่วนเครื่องแต่งตัว ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเหมือนกับชาวภูไทยนะครับที่เห็น แล้วในส่วนของคำว่านาคาบุรี ที่มาที่ไปเนี่ยผมว่าผมเคย เล่าให้ฟังแล้วว่า เส้นทางของเราเนี่ยเป็นเส้นทางสายพญานาคนะครับตั้งแต่ พ่อปู่ศรีสุโธ มาพ่อปู่ปาริจิต พ่อปู่อุลือ แล้วก็ไปพญาศรีสัตนคราชนะครับเป็นโซน เกี่ยวกับเส้นทางพญานาค ผมก็เลยคิดว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือน โซนของ พญานาค แล้วก็ พวกเราที่อยู่ที่นี่ก็คือกลุ่มคนที่เราเคารพและศรัทธานะครับ พญานาค ก็เหมือนกับหลายๆคนมาอยู่รวมกันนะครับหลายๆคนมาอยู่รวมกันก็เป็นเมือง ก็เลยชื่อว่านาคาบุรีนะครับ นาคาก็คือพญานาคบุรีก็คือเมือง มันมีคำอีกคำหนึ่งนะครับที่เป็น คำสร้อยด้วย มันจะคล้องกันด้วย บุรีบุระ นาคา ผมก็ลองเคยผ่านเล่นๆนะครับผม นาคาบุรี แล้วก็นาคีบุระจริงๆความหมายก็คล้ายๆกัน ก็ คือจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดของกลุ่มคนที่เชื่อในพญานาคนะครับก็จะมีความศรัทธา แล้วก็มาไหว้พ่อปู่ไหว้พ่อปู่เสร็จก็ ไปไหว้พ่อปู่อือลือต่อหรือว่าไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธต่อ มี FC หลายคนนะครับมาที่นั่น มาไหว้เสร็จก็ไปตามที่ผมบอกนี่แหละ บางคนก็บอกว่าก็ เห็นพี่เหน่งพูดว่าอยู่ใกล้กันก็เลยเดินทางมาก็เลยเดินทาง ตามเส้นทางนี้ ก็คุ้มนะครับผม แล้วจากจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้เมย์เนี่ยเขามีความคิดต่อว่า ถ้าเรารำถวายพ่อปู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราน่าจะถวายรำพ่อปู่องค์อื่นๆได้ด้วย อีก3จุดนะครับผมอีก3ที่ ซึ่งเป็นจุดที่ ถือว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับผมพ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่อือลือเนี่ย ดังระดับประเทศเลยคนก็รู้จัก แล้วก็พญาศรีสัตนคราชนี่คือดังระดับประเทศระดับโลกเลยแหละเรื่องพญานาค เส้นทางนี้นะครับท้ายที่สุดก็จบไปที่พญาศรีสัตนคราชซึ่งเป็นฝั่งโขงด้วย ฝั่งโขงพอดี ก็นี่คือที่มาที่ไปนะของ เสื้อ ลายเสื้อรูปภาพนางรำที่อยู่บนเสื้อ ว่าก็คือเป็นเหมือนตัวแทน กลุ่มพวกเรานะครับผมเมมุกแล้วก็นางรำ ที่อยู่บนเสื้อนะครับ ถวายขอพรพญานาคด้วยการรำแล้วก็มีผ่านบายสี แล้วก็ที่มาที่ไปของคำว่านาคาบุรีอีกครั้งหนึ่งครับผมก็พูดหลายๆครั้งแล้วแหละแต่ว่าก็ถือว่า มานั่งรอกาแฟนะครับตอนนี้ก็ เลยหาเรื่องคุยกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ MAYDAY STORY ใครสนใจเสื้อก็รอได้นะครับอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ในการเริ่มต้น ทำเสื้อแล้วก็ ขายเสื้อนะคะ ก็จริงๆเมย์อยากใส่คำว่านาคาบุรีเสื้อนาคาบุรีลำเนาะก็เหมือนกับ พี่ๆทุกคนที่อุดหนุนไปก็เหมือนกับได้ลำกับเมย์กับมุกด้วยนะคะเวลาลำถวายที่ต่างๆค่ะ
เดี๋ยวมุกก็ใส่ ชุดนี้ไปด้วยมุกใส่ไซส์อะไร
พระเอส
M กับ S
M กับ S โอเค